ไอติมที่เราชอบนะ,ะก็คือไอติมนี้นนแน่ไหมยังแนมเป็นแนมเฮ้าแย่แนมเออเบิรงนี่เบิรงพี่น้องค่ะอันนี้นะคะเป็นไอติมที่จะได้ชอบนะ,ะสเวนเส้นชอบไหมไม่ชอบอยากกินได้อันนี้คือ,อนิแบบแบบอยอับบอยนน,นี้สเวนเสนแบบแบบยู่อ่ะอืมแบบยู่นนันี้สเวนเซนแบบยู่กับพี่น้องค่ะ อย่แบบออนแบบออริจิน pues like ัลเลยค่ะพี่น้องค่ะโอเคเดี๋ยวคอยตังกล่องกันนะพี่น้องค่ะยังขั้นตอนากันม้มมี่ไหมุู่ผืนวันนี้ม้วมี่ไหมุู่ผืนทุงื่อนั้นทำไมทุ้งๆงี้้วนม่วันนี้รแเใหญ่ๆเนะตายเราจะยิ่หน่งเรก่าเลาถือไปกิน bò ra thì thế thế giờ mà mà chén thứ gì chín cái sĩ nó có gì cái cuộn rồi đó. là cái nhà mình thâu yên đều cái gì cái ăn bò cho xong rồi à kiểu bò mì bò đẹp bò phát tí nữa ừ. dạ, đẹp phát tích. Đó, bây giờ đó, bò bia tí đó đi bò đẹp để. bò ừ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  นเป็นเป่นเมืนบา,ากไม้ค่ะบานเป็นสืบบานหลังไม้ไงลูาข,งขงานนะะงๆกันนะฮะหนังเงินไม่เงียบมากเยี่ยดเพราะองนั้นเขาล่ง่ด้วยเากลั<โ>วกัวแต่ไรไรห่ยวนนี่อันนี้เพิ่นใหญ่บ้านนะคะหลาย่นก็เลย ไหตูปลามาครับค้นเจ้าที่พันยายออกมาเลนะคะเพิ่จะเด้ไหไหตูปลามา,เพ,า,าเพราะว่าเพราะว่าพันิคันคนไปนั่มน,นะคะไปเอาหงอางเสมาได้ปุได้ตูปลาไามานั่มไหมไหมอเปนสีพันห้องหลัเนะออเอามาบาหารหนเลยครับ ขอเป็นคนเอาตูวปลาครับพี่น้องครับ